วันอังคารที่ 3 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 9 นาฬิกา ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ คณะทำงาน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ ในหัวข้อ การพัฒนาผลิตภัณฑ์โดยใช้อัตลักษณ์ในการสร้างสินค้า Product Development using the Identified Identity ภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพเพื่อการฟื้นฟูท้องถิ่นอย่างยั่งยืน LOREP โดยผ่านระบบออนไลน์ Online Workshop ระบบ Google Meet โดยมี Miss Tsukawara Higashimatsushima Tourism and Products Corporation เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี